สวัสดีครับ มื้อนี้ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้แปลกกว่าซุมื้อก็คือ ไถแล้วนะครับ ไถแล้วเมื่อวานนี้แล้วก็มีฝนตกมา สวยงามไปอีกแบบนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ มื้อนี้ว่าสิมาปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ให้มันบกเพื่อว่าสิหยอดข้าวนะครับ ปรากฏว่ามาแล้ว มาเห็นไข่เขียดนะครับ ไข่เขียด แล้วก็ไข่กบนะครับ ผมเลยสิเลื่อนการเปิดน้ำออกไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ไข่กบนะครับ เหตุผลที่ผมต้องเลื่อนออกไปนะครับ เพราะว่ามันมีไข่กบไข่เขียดนะครับ เต็มไปเบิดเลยนะครับ อยู่ผืนน้ำนี่นะครับ เหลียวไปไสก็มีนะครับ เป็นกลุ่มๆอยู่ มีประมาณ เท่าที่ผมนับเบิ่งนะครับ ที่เป็นกลุ่มๆอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ เต็มไปเบิดเลย ประมาณ 400-500 กลุ่มนี่แหละครับ ผมเลยเกิดความเสียดายครับ เสียดายว่า ถ้าเฮาปล่อยน้ำทิ้งไปหมด มันแห้งนะครับ พวกไข่กบไข่เขียดพวกนี้นะครับ มันก็จะตายเบิด มันเสียดายโอกาสนะครับ เสียดายโอกาสที่มันสิแพร่พันธุ์นะครับ ที่ขยายพันธุ์นะ มันสิบ่เหลือนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุรักษ์ไว้ก่อนนะครับ โดยการที่ปิดน้ำไว้นะครับ ปิดน้ำไว้เลยนะครับ บ่ให้น้ำมันแห้ง เพื่อที่จะให้ลูกกบลูกเขียดนี้เจริญเติบโตขึ้นมาได้นะครับ ขยายพันธุ์ได้ อย่างน้อยๆมันก็ต้องหมื่นชีวิตนี่บ่น้อยเลยนะครับ นี่คิดว่าน่าจะเป็นหมื่นนะครับ เพราะว่าไข่กบหลายอีหลีครับ นี่นะครับ เต็มเลย เต็มเลยครับ ไข่เขียดตะหน้าก็หลายครับ พุ้นนะ เป็นแพอยู่นะครับ ดำๆ เป็นกลุ่มๆ อะ เลี้ยวไปเต็มไปเบิดครับ เอาละนะครับ คลิปนี้พอไปก่อนนะครับ ไปเลาะน้ำนาอีกก่อนนะครับ สวัสดีครับผม